สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาพาตำถั่วเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปในครกเลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ โขลกพริกให้ละเอียดเนาะค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ หั่นเป็นท่อนๆ เนาะค่ะ ค่ะ โขลกถั่วให้ละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาค่ะ ค่ะ แกะปูเค็มใส่เลยค่ะ ใส่บักนาวลงไปเนาะค่ะ ผงชูรสค่ะ ค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดอีกทีหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ